วันนี้ที่โรงพยาบาลตากสิน เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ให้แก่โรงพยาบาลตากสินจำนวน สิบ เครื่อง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความจำเป็น และสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว ขออภัยค่ะ ภาวะหายใจล้มเหลว หรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยจากการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ โดยมีหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้ส่งมอบ ในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่อย่างหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนา จัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ โดยจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า และผู้ป่วยอื่นๆ อันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางการแพทย์ให้ดียิ่งขึ้น สำหรับโรงพยาบาลตากสิน เป็นโรงพยาบาลหนึ่งในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เป็นโรงพยาบาลขนาด สี่ร้อยยี่สิบ เตียง และได้รับนโยบายให้เปิดหอผู้ป่วย เพื่อให้บริการผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ที่มีอาการรุนแรงระดับเหลืองถึงแดง ซึ่งปัจจุบันมีศักยภาพในการรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบ เตียง แบ่งเป็นหอผู้ป่วยพิเศษ ซึ่งมีห้องแยกเดี่ยวจำนวน ยี่สิบ ห้องห้องแยกความดันลบ Negative Pressure Room จำนวน สอง ห้อง หอบำบัดผู้ป่วยหนักที่มีห้องแยกโรคความดันลบ Negative Pressure Room จำนวน สี่ ห้อง และหอผู้ป่วยสามัญที่มีห้องแยกโรคความดันลบ Negative Pressure Room จำนวน หนึ่ง ห้อง สี่ เตียง ซึ่งรับทั้งผู้ป่วยหนักที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ และผู้ป่วยหนักที่ต้องใช้ออกซิเจนแรงดันสูง ออกซิเจนไฮโฟลว์ และผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อยที่ต้องใช้ออกซิเจนธรรมดา